Congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่สัปดาห์นี้ต้องบอกเลยมีรวยเออดวงชะตาดีมีโอกาสเป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีเงินทองจะหลั่งไหลไหลมาเทมาเงินจะไหลกองทองจะไหลมาคิดเงินจะได้เงินคิดทองจะได้ทองมีโอกาสสมหมายมีโอกาสสมปองมีโอกาสจะได้ทองมีโอกาสจะได้เงินเออสัปดาห์นี้ เจ็ดวันนี้ดวงชะตาดีดวงร่ำรวยนะดวงมีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่รับทรัพย์ก้อนโตได้รับทรัพย์แบบหลั่งไหลไหลมาเทมามีโอกาสได้โชคลาภนะเออลาภลอยลาภที่ไม่คาดคิดว่าจะได้ก็ได้นะคะหรืออาจจะได้เงินก้อนใหญ่นะคะคาดหวังในเรื่องของการเงินไว้มีโอกาสได้ในสัปดาห์นี้ต้องบอกเลยเป็นช่วงนาทีทองของชีวิตเป็นช่วงเวลาดีที่จะมีดวงชะตาเป็นเศรษฐีดวงชะตาจะโกยเงินโกยทรัพย์โกยสินโกยเงินโกยทองหรือดวงชะตาจะเป็นแม่เหล็กดึงดูดทรัพย์สินเงินทองนั่นหมายความว่าหากคุณทำงานประจำนะคุณอาจจะได้เพิ่มเงินเดือนนะหรือได้มีรายได้พิเศษอาชีพพิเศษอะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณมีรายได้เสริมนะมีรายได้พิเศษเพิ่มมากขึ้นหรือถ้าเกิดทำธุรกิจการเงินจะดีมากหรือค้าขายร่ำรวยนั่นเองนะ มีโอกาสลูกค้าลูกหาเข้าเยอะลูกค้ารายใหญ่ก็มากทำให้มีโอกาสในเรื่องของการเงินหลั่งไหลไหลมาเทมาอาจจะมีโชคลาภอาจจะได้รับมรดกตกทอดนะเงินตกเบิกนะหรือมีคนเอาทรัพย์เอาสินเอาเงินเอาทองมาให้มีสายเปย์เข้ามานะให้คุณได้รับทรัพย์รัวๆในช่วงสัปดาห์นี้เป็นไปได้เช่นเดียวกันเนาะดูเหมือนกับว่าสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์แห่งความร่ำรวยของคุณนะมีโอกาสปลดหนี้ได้แบบสายฟ้าผ่านะสายฟ้าแลบมีโอกาสว่าการเงินจะดีเหลือเกินนะเงินคล่องตัวมีเงินใช้ไม่ขาดสายมีเงินใช้ไม่ขาดมือนะมีโอกาสว่าจะมีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเฟือเหลือเก็บนะแล้วก็มีเงินเหลือๆนะเออมีโอกาสที่จะมีเงินมีทองหรือช่วงสัปดาห์นี้อาจจะได้ซื้อทองเป็นของตัวเองหรือได้ทองมาสะสมนะเป็นทรัพย์เป็นสินเพิ่มเติมก็ได้หรือบางคนถ้าเกิดว่าไม่มีงานไม่มีงานเสริมอยู่ๆสัปดาห์นี้คิดจะทำอะไรก็มีโอกาสว่าจะประสบความสำเร็จแล้วได้เงินได้ทองมาสะสมเพิ่มเติมในสัปดาห์นี้ด้วยก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน ใครแล้วเขานายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ